โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการซ่อมนะครับของตัว เครื่องซักผ้า Haier นะครับ ก็ นี่ครับ แบบนี้ครับ ก็เขามาซ่อมที่บ้านเลยนะครับ ก็เครื่องของผมมีอาการเครื่องเสียงดังนะครับเขาก็ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ไปครับผมจะลองใช้ดูก่อนนะครับ ก็ ถือว่า คุ้มนะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับสำหรับ ตัว ยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่าเขามาซ่อมถึงบ้านครับ ก็ซ่อมฟรีครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับ ท่านจะโทรไปเบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์เขาก็ได้ครับ ก็สามารถแจ้งซ่อมได้ครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม มาซ่อมในบ้านถือว่าเยี่ยมครับ ก็บริการดีครับนะครับ บริการดีมากสำหรับ Haier นะครับ ตอนอาการเครื่องเสียงดังผมอัดไม่ทันนะครับ ผมอัดไม่ทัน มัน หายไปแล้วตอนนี้เพราะว่าเราเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ให้ ทาง Haier เขาเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ครับ เป็นของใหม่หมดเลยครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับวิธีการแจ้งซ่อมของผมครับคือแจ้งซ่อมผ่านตัวเว็บไซต์นะครับ ก็มาที่นะครับมาที่เกี่ยวกับตอนแรกเข้าเว็บไซต์นะครับนี่ครับเว็บไซต์นี่เลยนะครับ haier.com.thailand นะครับ นี่ผมก็ทำการมาที่ความช่วยเหลือแล้วมาแจ้งซ่อมสินค้าครับ ก็กด agree ไปนะครับ ก็ให้ท่านใส่ serial นะครับ แล้วก็วันที่ซื้อนะครับ ก็รุ่นนะสำคัญมี serial นะครับ รุ่น สมมติเป็นเครื่องซักผ้าก็ Haier นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นเครื่องซักผ้านะครับ ฝาหน้าไม่ใช่ เรา scroll ลงมาเลยฮะ เครื่องซักผ้า นี่ครับเครื่องซักผ้านะครับ ก็วันที่ซื้อท่านก็ใส่ไปแล้วก็มี รุ่นครับก็อยู่ที่เครื่อง แล้วก็จะมี serial number ก็อยู่ที่ ใบรับประกันของท่านครับ แล้วก็วันที่ต้องการนัดครับนะครับ ใส่วันนัดต่อไป วันที่นัดนะครับ ผมนัดประมาณ 2 อาทิตย์ แต่ว่าจริงๆเขาโทรมาทำวันนี้เลยนะครับ วันนี้ที่ผมอัดคลิปนี้นะคือวันที่ 2 ครับ วันที่ 2 ผมแจ้งไปวันเสาร์ที่ 31 นะครับ ผมแจ้งไปวันที่เสาร์ 31 สิงหกรกฎาคมแต่ว่าเขามาจริงคือมาวัน ที่ 2 สิงหาครับก็ถือว่าเร็วนะเร็วมากๆก็ต้องขอบคุณทาง Haier ด้วยครับ ก็มีข้อมูลของเราครับ กรอกตามความเป็นจริงนะครับท่านอย่ากรอกเล่นนะครับ ก็กรอกชื่อจริงลงไปครับ มือถือท่านก็สำคัญครับ เพราะว่าเขาจะส่ง SMS มาที่มือถือของเราครับ แล้วทางช่างเขาก็จะสแกน ถ่ายรูป SMS ไว้นะครับ เพื่อไปยืนยันกับทาง Haier ครับ ก็ประมาณนี้ครับนั่นเขาจะติดต่อเรากลับมา ไม่เกิน ผมแจ้งไปวันเสาร์ครับเขาโทรมาวันเสาร์เลยนะครับแจ้งการซ่อมครับ ถือว่าโอเคครับ ก็ขอบคุณทาง Haier ครับ ที่ช่วยเคลมให้กับลูกค้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ โอเคครับ ก็จบคลิปเท่านี้ครับผม มอเตอร์ตรงนี้
มอเตอร์อยู่ข้างล่าง
นะครับ
ไอ้ตัวแอร์ตัวตะกี้นี้ ที่บอกให้บอร์ดมา มีด้วยเหรอไม่เห็น
มี
นี่ไง
ก็ให้มาตอนสุดท้ายที่ผมถือมา
เนาะ
ก็เห็นบอกว่าเปลี่ยนตอนแรกผมก็คิดว่าเปลี่ยนบอร์ดหรือเปล่าตาบอกว่าไม่มี เออ ก็เลยบอกเอ้า ก็ไม่มี
ก็พี่อำนาจได้เอามาให้ผมบอก ตัวนี้ไม่มีอะไรเอ้า ให้ไปเช็คถ้าลูกค้าต้อง ออกอะไรมา
นั่นแหละ
แต่